สวัสดีค่ะ ตอนนี้ต้นน้ำก็มาอยู่ที่บริเวณสระเก็บน้ำพระราม9ค่ะ พามาดูน้ำใส เอ๊ะ ไม่ใช่ค่ะ พามาดูถนนที่ปรับปรุงแล้วตั้งหาก อย่างที่หลาย ๆ ท่านได้ทราบนะคะ ว่าองค์การบริหารส่วนตำบลคลอง3โดยรองศาสตราจารย์ดรวิรศักดิ์ฮาร์ดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลอง3และสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคลอง3ได้อนุมัติโครงการก่อสร้างขยายถนนคสล.พร้อมกำแพงกั้นคสล.บริเวณสระเก็บน้ำพระราม9ค่ะ เริ่มดำเนินการกลางเดือนตุลา 2567 ค่ะ และตอนนี้ต้นน้ำยินดีที่จะประกาศว่าถนนก่อสร้างเสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมนายวิชากรจันชนะนะครับตำแหน่งนักจัดการนันช่างชำนาญการนะครับ
อยากจะถามว่าขอให้พี่พูดถึงภาพโดยรวมการก่อสร้างขยายถนนนะคะ บริเวณสระน้ำพระราม9ตรงนี้หน่อยค่ะ
ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องชี้แจงก่อนนะครับว่าเดิมทีนะครับ เส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางที่พ่อแม่พี่น้องของหมู่บ้านพฤกษา 12 นะครับเข้าออกบริเวณท้ายหมู่บ้านนะครับเพื่อจะสัญจรไปทำงานนะครับหรือส่งบุตรหลานที่โรงเรียนสวนกุหลาบนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยถนน เป็นถนนลาดยางนะครับเป็นถนนลาดยางแล้วก็ได้ปรับปรุง ก่อสร้างใหม่เป็นถนนคสล.ซึ่งมีความกว้างเพียง 4 เมตรนะครับ กอบกับว่า ถนนเดิมเนี่ย ติดอยู่กับสระน้ำพระราม 9นะครับก็มีการ กัดเซาะของน้ำกัดเซาะตลิ่งเรื่อยมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่าน นายกแดงนะครับก็ได้ มีความประสงค์นะครับให้กองช่างออกแบบ นะครับในการก่อสร้างขยายพื้นทางให้กว้างออกไปนะครับ อันหนึ่งเพื่อการสัญจรที่สะดวกขึ้นของพ่อแม่พี่น้องชาวคลอง3นะครับแล้วก็
ค่ะ
อีกในหนึ่งก็คือ เป็นการป้องกันตลิ่งนะครับไม่ให้น้ำกัดเซาะตลิ่งหรือถนนให้มันพังลงไปนะครับก็คือโดยรวมนะครับโครงการตอนนี้ก็ได้ ทำงานแล้วเสร็จหมดทุกอย่างนะครับ 100% สามารถสัญจร ไปมาได้สะดวกแล้วนะครับตอนนี้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวรบกวนฝากอะไรถึงพี่น้องชาวคลอง3ของเราสักนิดนะคะพี่
ครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าตอนนี้เราสามารถทำโครงการสัญจรได้สะดวกแล้วนะครับก็อยากจะฝากพี่น้องที่สัญจรนะครับทั้งในหมู่บ้านเองหรือ ประชาชนด้านนอกที่มาใช้ถนนนะครับก็อยากฝากถึงเรื่องความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอาจจะใช้ถนน สะดวกมันก็ประกอบกับว่าเราจะขับรถเร็วขึ้นนะครับก็ให้คำนึงถึงความปลอดภัยด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็อยากให้ช่วยการรักษาความสะอาดนะครับบริเวณรอบสระน้ำนะครับเพราะว่าอาจจะมี ช่วงเย็นมีการออกกำลังกายหรือนั่งพักผ่อนหย่อนใจอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากฝากถึงเรื่องรับประทานอาหารหรืออะไรต่างๆเครื่องดื่มต่างๆนะครับช่วยรับประทานอาหารแล้วช่วยเก็บขยะ ของท่านออกไปด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะพี่ขอบพระคุณค่ะไฟก็สว่าง
ครับขอบคุณครับ
ถนนก็กว้าง เอื้อเฟื้อพ่อที่มาเดิน และออกกำลังกายด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจเพจองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามด้วยนะคะแล้วช่วยกดไลค์คลิปนี้หรือแชร์ก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต้นน้ำด้วยนะคะและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ